นักวิเคราะห์เผย Galaxy เอส ยี่สิบสาม Plus คือสมาร์ทโฟนที่มีขอบหน้าจอล่างบางที่สุด เรียกว่ามีข้อมูลเผยมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับ Galaxy เอส ยี่สิบสาม Series ที่ก่อนหน้านี้เราได้เห็นภาพ render ทางการไปแล้ว ล่าสุดทาง iUniverse ก็ได้ออกมาเผยในเรื่องของสัดส่วน และดีไซน์เพิ่มเติมเรื่องของหน้าจอนะครับ โดยทาง iUniverse เผยว่า Galaxy เอส ยี่สิบสาม Plus จะเป็นสมาร์ทโฟนที่มีขอบจอด้านล่าง บางที่สุดรุ่นใหม่ โดยจะมีความบางเพียง หนึ่งจุดเจ็ด มิลลิเมตรเท่านั้นครับ ซึ่งบางกว่า Xiaomi สิบสาม ที่ทำไว้ หนึ่งจุดแปดหนึ่ง มิลลิเมตร ส่วน Galaxy เอส ยี่สิบสาม รุ่นปกติจะบางที่ หนึ่งจุดเก้า มิลลิเมตรครับ ซึ่งความบางระดับนี้วัดจากขอบด้านบนหน้าจอเท่านั้นครับ ไม่รวมถึงกรอบเครื่องด้วย ถ้ารวมจะเป็น สามจุดหนึ่ง มิลลิเมตรครับ ซึ่งถ้าเทียบกับ Galaxy เอส ยี่สิบสอง Plus ที่เคยทำไว้บางมากแล้วนะครับ Galaxy เอส ยี่สิบสาม Plus รุ่นใหม่จะมีความบางของขอบหน้าจอลงไปอีกด้วยครับ ส่วนรุ่นพี่ใหญ่อย่าง Galaxy เอส ยี่สิบสาม Ultra ตามรายงานของทาง iUniverse ระบุว่าขอบหน้าจอรวมไปถึงเฟรมเครื่องตามนี้ครับ ด้านซ้าย ด้านขวาบางเพียง สองจุดสอง มิลลิเมตร ด้านบนบางเพียง สองจุดเจ็ด มิลลิเมตร และด้านล่างบางเพียง สามจุดหก มิลลิเมตร ซึ่งโดยรวมแล้วไม่ต่างไปจาก เอส ยี่สิบสอง Ultra ครับ จึงเรียกได้ว่าค่อนข้างชัดเจนแล้วนะครับสำหรับ Galaxy เอส ยี่สิบสาม Series ในเรื่องของดีไซน์ แม้ดูภายนอกจะไม่ต่างจากเดิมมากนัก แต่มีรายละเอียดเล็กน้อยที่แสดงให้เห็นถึงการปรับเปลี่ยนอยู่ครับ ส่วนของจริงจะตรงตามที่เผยมานี้หรือไม่นั้น เราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ
ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ